เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V หรือ Identity V นั่นเองฮะสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมาฮะมีการปล่อยภาพตัว Hunter ตัวใหม่ล่าสุดฮะนั่นคือเจ้า Lizard Man ฮะหรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเจ้ามนุษย์กิ้งก่าก็เป็นได้ฮะสำหรับชื่อจริงๆของเขาแล้วฮะเขาชื่อลูชิโนดุซี่นะครับผมโดยตัวเขาเนี่ยได้มีอาชีพเป็นนักวิจัยสัตว์เลื้อยคลานหรือว่านักวิทยาศาสตร์นั่นเองฮะ
ผลทดลอง ดรเคอร์ติส คอนเนอร์ส อุณหภูมิ 89.7 องศา คงที่ 48 ชั่วโมง ผลตรวจเซลล์เม็ดเลือดขาวลิโพไซต์และโมโนไซต์คงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าประวัติโดยสังเขปหรือว่าคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปฟังประวัติของเขาทั้งหมดนะฮะผมต้องขอขอบคุณข้อมูลนะฮะจากแฟนเพจมันเผาแก๊งแปลมันนะครับผมที่ได้แปลข้อมูลจากภาษาจีนเนี่ยมาเป็นภาษาไทยให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปละกันสำหรับใครอยากเข้าไปที่กลุ่มนี้หรือว่าแฟนเพจนี้นั่นเองนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ประวัติของตัว Hunter ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมสำหรับตัวนี้ฮะมีชื่อว่าลูคิโนดอสซี่ฮะเป็นนักวิชาการและนักวิจัยที่มีผลงานโดดเด่นฮะซึ่งส่วนตัวของเขาเนี่ยเขามีความชื่นชอบฮะแล้วก็สนใจที่จะค้นคว้าเกี่ยวกับทางด้านของสัตว์เลื้อยคลานเป็นพิเศษนะครับผม
อัตราการแข็งตัวของเลือดดีขึ้นมาก ประสิทธิภาพกล้ามเนื้อดีขึ้นทางด้านการตอบสนองความแข็งแรงและยืดหยุ่น สายตากลับมาเป็นปกติ ผู้ทดลองไม่ต้องใช้แว่นสายตาอีกต่อไป
วันหนึ่งฮะเขาได้รับของขวัญจากเพื่อนของเขาซึ่งมันเป็นสารสกัดจากงูสายพันธุ์ที่หายากที่สุดในโลกฮะและนั่นฮะเป็นวันสุดท้ายที่ทุกคนฮะได้เห็นเขาก่อนที่เขาจะหายตัวไปตลอดกาล จากนั้นไม่นานฮะเจ้าหน้าที่ได้พบกับคราบเลือดฮะอยู่บริเวณห้องทดลองของเขาแต่ที่น่าฉงนใจมากที่สุดฮะคือการได้พบกับเกล็ดสีเขียวขนาดใหญ่ที่มีความหนาและแข็งแรงดุจเหล็กนะฮะสำหรับเจ้าหน้าที่ที่พบเจอฮะเขามีการวิเคราะห์ออกมาว่าน่าจะเป็นเปลือกหรือเกล็ดฮะของสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งที่อาจจะเป็นสัตว์ชนิดใหม่ของโลกก็เป็นไปได้นั่นเองฮะ
ผมใช้ชีวิตนักวิทยาศาสตร์พยายามสร้างโลกที่ไม่มีจุดอ่อน ไม่มีคนแปลกแยก ผมอยากจะสร้างมนุษย์ให้ทรงพลัง แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ มนุษย์เป็นสัตว์อ่อนแอ น่าสมเพชโง่เขลาเบาปัญญา ทำไมต้องเป็นมนุษย์ ถ้าเราเป็นได้มากกว่านั้นมาก เร็วกว่า แข็งแรงกว่า ฉลาดกว่า นี่คือของขวัญที่ผมมอบให้โลก
และนี่ก็คือเป็นประวัติตัว Hunter ตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของเราฮะ เจ้า Lizard Man หรือหลายคนอาจจะเรียกว่ามนุษย์กิ้งก่าก็ได้ฮะ ภายในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นทางด้านของเจ้ามนุษย์กลายพันธุ์นะฮะ ซึ่งผมตัดมาจากคลิปหนังเรื่องหนึ่งนั่นเองฮะ ก็เอามาประกอบระหว่างเล่าเรื่องนะครับผม วันนี้ข้อมูลทุกอย่างน่าจะครบถ้วน ถ้าเกิดผมทำอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก่อนจากลากันไปฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel วันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ